สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 5 กับ 3 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 1 0 1 3 1 5 1 8 1 9 8 1 5 1 3 5 8 3 1 แล้วก็ 1 3 1 นะคะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 3 3 8 5 3 3 5 1 5 5 1 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปบ่าย 1 3 กับ 5 7 กับ 9 7 กับ 1 3 0 3 1 3 5 3 7 3 9 5 0 5 1 5 3 5 7 5 8 5 9 1 3 7 3 5 1 1 7 5 8 1 5หรือจะ 1 3 1 5 1 7 1 9 ก็ได้นะ 3 1 3 5 3 7 3 9 5 1 5 3 5 7 5 9 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางจับลุ้นเอาเด้อ 513 มาเหมือนกันเด้อหรือจะ 315 ก็ได้เนาะ มาเหมือนกัน 851 หรือจะ 815 ก็ได้นะ 582 ก็ได้เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ